เนียนแป๊บเนียนแป๊บไงปะโถ เดี๋ยวจะบอกแล้วติดแถบกูมาแล้วไงติดแถบจริงๆด้วย <laughs> โย่ โอ้แค่คิดก็เป็นจริง รถนี่ลึกดึงรถลงลง โอ้โหกล่องบั๊กอีกแล้วชิบหายแล้วไง Trapper ครับผมโอ้ยเอาดิแท็บมานะมึงนะ บอกเลยมึงหัวร้อนแตะหากล่องก่อนนะครับตอนนี้ หา basement ก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนว่าบ้านใหญ่ basement ได้ป่ะ น่าจะใช่นะไม่มี hook ใกล้ๆใช่ปะอันนี้ไม่มี hook นะ basement น่าจะอยู่นี่แหละฮะ โอเคเพื่อนปั่นแล้วล่องานจริงเชียร์ เอ้ยขอ เราบักอ๋อ เพื่อนเอาข้างบนโถเอ้ย เดี๋ยวเอาข้างล่าง เป็นไง อยู่กันเป็นทีม ลงมาเอากูซะละ กล่องมันบักฮะต้องหยิบกดวางไม่ได้ ตา เหลืองปั๊บ หยิบเขียวโอเค อย่าบอกนะลงมา no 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 บนบ้านนะอยู่ข้างบน วางแถบตรงหน้าต่าง โอเค เอาสิไปปลดชาเบิง น้อยแน่อย่าบอกนะมี Whisper ไปสิ ไปให้ไกลจากฉัน แถวนี้ฮะเจนข้างๆฮะไล่เจนข้างๆ เอาดิบักหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหรู้มี Whisper แน่นอนครับอย่างงี้ไปแล้วไปแล้วแล้วโล bye bye say goodbye ตามปะ มึงคิดว่าผมจุกใช่ไหมนะไปทางนั้นนะผมไม่ได้จุก นี่กลางแจ้งเลยแอบก็ดีนะหนึ่งนะแอบก็ดีนะ โอเค โอเคเรียบร้อย เอ๊มาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน วิ่งเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว where is where รวมพลังสามประสาน เยี่ยมจัดไปลูกๆป้าบก็ให้ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนั่นไง เอ๊บ้านลูกเต๋าปลอดภัยฮะ ตรงไหนวะน่ะข้างบ้านลูกเต๋าเอ้าไหนล่ะเราอยู่ไหน โธ่เอ้ยอีหนู ก็มาช่วยเพื่อนฮะ ช่วยคนนั้นอะ แบบไม่แน่ๆเลย อาชิบหายทางนู้นว่ะ มันไม่ได้วางแถบมาถ้าหัวใจเต้นอย่างเงี้ย ไปเอาแถบมันไปเอาแถบมันไปเอาแถบชัวร์ ไปเอาแถบใช่ป่ะ นั่นไงไปเอาแถบไปเอาแถบมา ไปเพื่อน เนียนแป๊บเนียนแป๊บไงปะโถ กำลังกำลังแล้วรวยเดี๋ยวจะบอกแล้วติดแถบกูมาแล้วไงติดแถบจริงๆด้วย <laughs> โย่ โอ้แกคิดก็เป็นจริง รถติดลึกดึงรถลงลงลง กูมาแล้วกูมาแล้ว โอ้ข้างหลังมีแถบพร้อมด้วย ชิบหายแล้วไง เอาดิเอาดิเอาดิทีมดิไปแล้วไปแล้วนะไม่อยู่แล้วข้างบ้านมีแน่นอนฮะแถบ อย่าไปเล่นนะออกไปให้ไกลที่สุดฮะ บ้านลูกเต๋าเพื่อนน่าอยู่นั่นกันนะอย่าบอกแล้วกูเหยียบอีกโคตรซวยกูเหยียบอีกเลย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง มาเร็วมาเร็วหิวให้ โอเคเอาหิวแล้วโอเคโอเคโอเคหิวหน่อยโอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมากเจ๊สำลีไปหัวโอ้โหเกือบแล้วกู เฮ้สโก้สโก้ สโก้เด็กกะ โอ้เริ่มกลัวพวงยาแล้วเว้ย หาย เดี๋ยวตัวนี้ไม่มีพี่ไปหาเพื่อนได้โอเคปลอดภัย วางแถบโคตรดีเลย สวัสดีเซตตี้ครับผม ครับ ไว้เหลือไว้อาจจะเหลือไว้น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 ะ เหลือไว้นะเดี๋ยวมันปั่นเสร็จแล้วมันจะ เคลียร์พื้นที่ยากเอ้า แล้วก็ลงไปทางเดียวกันตามหลังกันไป ไปเป็นทีมนั่นแหละแล้วมันจะเหลือ2เหลือ3หรือ4เจนนี่แหละฮะ สำหรับ2เจนเนี่ย แล้วกลัวมันใกล้กันไม่ใช่เลยนะแล้วมันจะเดินหากันง่าย ในบ้านใหญ่มีแล้วก็มีแถบ ข้างบ้านอ่ะผมได้ยินเสียงมันวางอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนแค่นั้นเอง แต่มันมีอ่ะ ผมไปหน้าต่างกันนะแป๊บนึง ถ้าไม่ฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้หรอวะต้องมีแท็บอ่ะ ปะ ไม่มีฮะโอเคไป แสดงว่าข้างนอกทางนู้นนะ มาละมาละมาละ มีแถบข้างนอกแน่ๆฮะ ต้องอ้อมไปปลดฮะต้องอ้อมไปปลด มาดิมาดิ อ๋ออะไรเพื่อนนู้นอะไรเพื่อนนู้นโอเคไปเลยเดี๋ยวปลดกับดักก่อน ได้ยินเสียงมันวางไว้อะ เดี๋ยวบอกนะเปลี่ยนใจมาวางตัวนี้กูเหยียบนะเว้ย กล้าวางก็กล้าเหยียบนะเอ้า โอ้ยแหลกแหลกแหลกอยู่ดีก็แหลกเอา กล้าวางก็กล้าเหยียบนะเอ้า มีแน่ฮะ ต้องมีสิ มีปะ เอาไม่มีเหรอ เอาข้ามเอาไม่มีแฮะ เอาแปลก โอเคผ่านเจแล้ว เป็นนี่แหละ ข้างหลังเจ๊สำลีเจ๊มาไหมเจ๊ เจ๊ไปไหนวะน่ะ เจ้าไปใส่เจ๊เอาเดี๋ยวมาและบอกมาและบอก ทางไหนทางไหน ว้ายกระโดดทีนึง โอ้โหดังแป๊กดังแป๊กตามปะ ไม่ตามมาไม่ตาม ไปดักไปดักปะโถเอ้ย ไปดักก็ไปดักไปเลยดักไปเลยดักไปเลย เหยียบแถบซะละกู เนี่ยไปหนึ่งเนี่ยแป๊บนึงมันกำลังวนหาผมอะ ล่อไปตามรอยไปฮะล่อตามรอยไปฮะ อะไรล่อตามรอยไปเรียบร้อยแค่นั้นแหละโอ้โหเอ้ย มันยากตรงไหนเลยนะไปตามรอยไป อ่ะสายเนียนบอกแล้ว เนียนกริบเนียนกริบมา ไปเบาๆนิ่มๆจัดไป ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวสายเนียนสายเนียนแป๊บนึงไม่เข้าตู้แต่ยืนหน้าตู้เนี่ย ไงไงปะโจ อะไรของมึงวะนั่นน่ะลงไปเบสเมนต์อีกอะ เข้าตู้แล้วกันทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา ขึ้นมาเลย อย่าเปิดตู้กูนะตู้เยอะแยะนะมึงนะอย่านะมึงนะไปไปแลนไป ออกไปครับ ไปละ สบายสบาย เดี๋ยว ออกข้างหลัง เห็นกูป่ะเห็นกูป่ะ มาดิ เห็นเหรอ เออมาไล่กูดิมาไปแล้วมาแล้ว <laughs> ป้ากูให้ อ่ะเด็ตามมาดิ ปะโถได้กี่คนแล้วมึงอ่ะ โนวันมีแค่ หน้าต่างไม่มีอยู่ตางโกงนี่เอง <laughs> ตรงนี้ก็เบสเมนต์ซะด้วย เอาแล้วมึงก็ทีมหลังกูใช้ด้วยเลยตบไม้ดิใครตรงนั้นนะไม่ตบไม้เราโอ้โห กูเสียดายเลยอะไรว่าหลบทำไมโอ้โหมาตบอะไรตอนนี้ละไม้น่ะ โอ้ โห แล้วก็ไม่ตบไม้ตะกี้โอ้โหเสียดายเลย แผ่นบักลากัก แล้วกูก็พลาดเองอีกบ้าเอ้ย ไม่วางหน้าต่างวางทางโค้งเอามาแล้วมึงเอ้ยเต็มเต็มแล้วเต็มตีกูเลย เฮ้ยเพื่อนแม่งโคตรใจเด็ดมึงบ้าเปล่ามาอย่างงี้โคตรบ้าเลยนั่นไงกูว่าแล้วไง โนวันไม่ละมึง ตายผู้เดียวมามักเอาหมูมาตายนำ <laughs> เมโทมัสเอ้ยเจ้าแม่งสี่เนาะ เอากระตุกกระตุกลุงกระตุกออกเลยว่าออกเลยว่าผู้นึงออกเลยว่าโอ้ปซอยมูเลยเว้ย เอาดิ้นนะครับเอาสุดท้าย เธอหลุดไม่หลุดเรียบร้อย โอ้ บ้าเอ้ยจะรอดอยู่แล้วไปหมุนอ้อมทำไมวะคุณอะ เฮ้ยเจ๊สำลีเจ๊สำลีเจ๊สำลีใจเย็นมากโอ้โหใจเด็ดเจ๊ เจ๊ต้องช่วยสักคนแล้วเจ๊เจ๊อย่าวิ่งมานะเจ๊เจ๊เจ๊แอบก่อนเจ๊เจ๊เจ๊ตาเอ๋เจ๊โนวันบีแกนนายเจ้าเฮ็ดงานของเจ้า โอ้ เฮ็ดงานกันเนาะโอ้ชื่อตัวละครเบาๆนะคะ <laughs> กูก็ไม่เข้าใจพากันมาตายตับกูจะไปเนี่ย <laughs> โอ้เล่นดีทั้งเกม ป้าแถบอันเดียวจบเลย โอ้โห จบเลยฮะ